Oh, yeah, I know. I've seen it three times this month.
Gilda, are you decent?
Me?
มีภาพยนตร์มากมายที่ได้รับการยกย่องให้เป็นภาพยนตร์เรื่องยิ่งใหญ่ตลอดกาล แต่จะมีสักกี่เรื่องที่มีจุดเริ่มต้นจากความล้มเหลว The Shawshank Redemption คือหนึ่งในนั้น นี่คือภาพยนตร์ที่ได้ชื่อว่ามีบทที่ยอดเยี่ยมที่สุดเรื่องหนึ่งของปี 1994 ดัดแปลงจากเรื่องสั้นของนักเขียนชื่อดังอย่างสตีเฟนคิง ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ถึง 7 สาขา รวมถึงสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยม
The Shawshank Redemption.
แต่ทำไมหนังเรื่องนี้กลับล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงตอนเข้าฉาย ก่อนที่จะพลิกกลับขึ้นมาประสบความสำเร็จในภายหลังราวกับปาฏิหาริย์ และนี่คือเรื่องราวสุดพลิกผันของภาพยนตร์ที่ผู้ชมทั่วโลกต่างยกให้เป็นหนึ่งในหนังที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาล The Shawshank Redemption มิตรภาพ ความหวัง ความรุนแรง
Else it will be a nightmare.
นับตั้งแต่วันที่แครีนิยายสยองขวัญเล่มแรกของสตีเฟนคิงถูกนำมาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จในปี 1976 ชื่อของสตีเฟนคิงก็เป็นที่จับตามอง นิยายทุกเล่มของเขากลายเป็นขุมเงินขุมทองแห่งใหม่ที่ฮอลลีวูดหยิบมาสร้างเป็นภาพยนตร์ออกมาแทบทุกปี ชื่อเสียงที่โด่งดังทำให้สตีเฟนคิงสามารถขายลิขสิทธิ์นิยายให้กับสตูดิโอสร้างหนังได้ในราคาที่สูงลิ่ว แต่ในช่วงเวลาเดียวกัน เขาก็ได้ตั้งโครงการ Dollar Baby ขึ้นมา เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนหนัง หรือนักสร้างหนังรุ่นใหม่ สามารถนำเรื่องสั้นของเขาไปสร้างเป็นหนังที่ไม่แสวงหาผลกำไร โดยคิดค่าลิขสิทธิ์เพียงแค่ดอลลาร์เดียวเท่านั้น หนึ่งในผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการนี้ก็คือแฟรงค์ดาลาบอน นักสร้างหนังรุ่นใหม่วัย 20 ที่เลือกเรื่องสั้นแนวเขย่าวขวัญเรื่อง The Woman in the Room มาสร้างเป็นภาพยนตร์ความยาว 30 นาที ซึ่งกลายเป็นผลงานที่สตีเฟนคิงยกให้เป็นภาพยนตร์เรื่องที่ดีที่สุดของโครงการ Dollar Baby อันนำมาสู่มิตรภาพอันยาวนานระหว่างสตีเฟนคิงและแฟรงค์ดาลาบอนนับจากนั้น แม้จะเลือก The Woman in the Room มาสร้างเป็นหนัง แต่จริงๆ แล้ว นิยายของสตีเฟนคิงที่แฟรงค์ดาลาบอนประทับใจมากที่สุด คือ Rita Hayworth and Shawshank Redemption นิยายหนึ่งในสี่เรื่องของ Collection Different Seasons ที่เล่าเรื่องราวของแอนดี้ดูเฟรนนายธนาคารที่ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ในข้อหาฆาตกรรมภรรยาและชู้รักของเธอ แม้การสร้างหนังเรื่อง Shawshank Redemption จะเป็นความฝันมาโดยตลอด แต่แฟรงค์ดาลาบอนรู้ดีว่าการนำนิยายความยาว 97 หน้าเรื่องนี้มาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย หลังไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในฐานะผู้เขียนบทภาพยนตร์ฮอลลีวูดอยู่พักใหญ่ ปี 1987 แฟรงค์ดาลาบอนก็กลับไปหาสตีเฟนคิงอีกครั้ง เพื่อขอซื้อลิขสิทธิ์นิยาย Rita Hayworth and Shawshank Redemption มาสร้างเป็นภาพยนตร์ โดยสตีเฟนคิงคิดค่าลิขสิทธิ์นิยายเรื่องนี้กับแฟรงค์ดาลาบอนเพียง 1,000 ดอลลาร์เท่านั้น แม้จะได้ลิขสิทธิ์นิยายในดวงใจมาอยู่ในมือแล้ว แต่แฟรงค์เดลาบอนก็ยังต้องใช้เวลาอีก 5 ปีหลังจากนั้น ถึงจะเริ่มลงมือเขียนบท โดยเขาพยายามเคารพต้นฉบับให้มากที่สุด แต่ก็ได้มีการขยายรายละเอียดเพิ่มเติมในบางฉาก และปรับเปลี่ยนบทสรุปของบางตัวละคร เพื่อเพิ่มความรู้สึกสะเทือนใจเข้าไปในภาพยนตร์ แฟรงค์เดลาบอนใช้เวลาถึง 8 สัปดาห์ บทภาพยนตร์ The Shawshank Redemption จึงเสร็จสมบูรณ์ ปี 1992 บทหนังเรื่องนี้ถูกส่งไปยังบริษัทสร้างหนัง Castle Rock Entertainment และถูกใจร็อบไลเนอร์ ผู้กำกับและหนึ่งในผู้ก่อตั้ง Castle Rock เป็นอย่างมาก ถึงขั้นเสนอเงินราว3ล้านดอลลาร์เพื่อให้แฟรงค์เดลาบอนเดินออกจากโปรเจกต์ แล้วเขาจะมากำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยตัวเอง โดยวางแผนให้แฮร์ริสันฟอร์ดมารับบทเอลิสบอยหรือเรด และวางตัวทอมครูซมารับบทแอนดี้ดูเฟรน โดยทั้งคู่เป็น2ดาราดังที่จะช่วยการันตีว่าหนังจะมีอนาคตบนตารางบ็อกซ์ออฟฟิศ แม้จะต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบาก แต่สุดท้ายแฟรงค์เดลาบอนก็ยืนยันที่จะกำกับหนังเรื่องนี้ด้วยตัวเอง โดยเขาให้เหตุผลว่า นี่เป็นโอกาสที่ผมจะได้ทำอะไรที่ยิ่งใหญ่จริงๆสักครั้ง และผมจะไม่ยอมปล่อยให้มันหลุดมือเป็นอันขาด ความมุ่งมั่นอันแรงกล้าของแฟรงค์เดลาบอนทำให้ล็อบไลเนอร์ต้องยอมหลีกทางให้กับผู้กำกับรุ่นน้อง และต่อมา Castle Rock ก็อนุมัติสร้าง The Shawshank Redemption ด้วยงบประมาณ 25 ล้านดอลลาร์ และ 750,000 ดอลลาร์ ก็คือค่าตอบแทนที่แฟรงค์เดลาบอนได้รับในฐานะผู้เขียนบทและกำกับภาพยนตร์ การเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ที่ไร้ประสบการณ์ สร้างความยุ่งยากให้กับแฟรงค์เดลาบอนอยู่ไม่น้อย ทอมครูซที่เคยถูกวางตัวในบทนำตัดสินใจปฏิเสธบทนี้ เมื่อรู้ว่าผู้กำกับไม่ใช่ร็อบไลเนอร์ จากนั้นบทแอนดี้ดูเฟรนจึงถูกส่งต่อไปให้นักแสดงระดับซูเปอร์สตาร์หลายคนพิจารณา รวมถึงทอมแฮงค์แต่เขาก็ปฏิเสธบทนี้ไปเพื่อไปรับบทนำใน Forrest gump เช่นเดียวกับเควินคอสเนอร์ที่ตอบปฏิเสธไปเพราะกำลังเตรียมการถ่ายทำภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เรื่อง Waterworld การตามหานักแสดงมารับบทเรดก็ยุ่งยากไม่แพ้กัน บทหนังถูกส่งไปให้ดาราดังหลายๆคน แต่ก็ถูกปฏิเสธด้วยเหตุผลคล้ายๆกัน คือคิวไม่ว่าง เมื่อหานักแสดงผิวขาวตามนิยายมารับบทเรดไม่ได้ บทหนังจึงถูกส่งไปให้นักแสดงเชื้อสายแอฟริกันอเมริกันอย่างมอร์แกนฟรีแมน ซึ่งแฟรงค์เดลาบอนมองว่าเป็นนักแสดงที่มีเนื้อเสียงลุ่มลึก และฝีมือการแสดงอันยอดเยี่ยมของเขา จะช่วยเติมเต็มบทบาทของเรดให้ออกมาสมบูรณ์ได้ หลังอ่านบทมอร์แกนฟรีแมนแทบจะตอบรับบทนี้ในทันที โดยเขาให้เหตุผลว่านี่คือบทหนังที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตของเขา และก็เป็นมอร์แกนฟรีแมนนี่เองที่แนะนำให้แฟรงค์เดลาบอนเลือกทิมร็อบบินที่เพิ่งจะชนะรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากเทศกาลหนังเมืองคานมารับบทแอนดี้ดูเฟรน แม้จะยังไม่ค่อยไว้ใจผู้กำกับหน้าใหม่อย่างแฟรงค์เดลาบอนแต่บทภาพยนตร์ที่เขียนได้อย่างยอดเยี่ยมก็ทำให้ทิมร็อบบินตอบตกลงในที่สุด โดยมีข้อแม้ว่าแฟรงค์เดลาบอนจะต้องดึงตัวโรเจอร์ดีกินส์มาเป็นผู้กำกับภาพให้กับ The Shawshank Redemption ซึ่งแฟรงค์เดลาบอนก็ตอบรับทิมร็อบบินด้วยความเต็มใจ เมื่อสรรหานักแสดงและทีมงานมือดีมาได้ครบทุกตำแหน่ง การเปิดกล้องถ่ายทำก็เริ่มขึ้นในเดือนมิถุนายนปี 1993 ที่อดีตทัณฑสถานแมนฟิลด์รัฐโอไฮโอ ซึ่งถูกนำมาตกแต่งให้เป็นเรือนจำชอแชงในภาพยนตร์ เบื้องหลังการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง The Shawshank Redemption เต็มไปด้วยความกดดัน นักแสดงและทีมงานทุกคนต้องทำงานกันวันละ 15-18 ชั่วโมง ต่อเนื่องกัน 6 วันต่อสัปดาห์ ความตึงเครียดในกองถ่ายยิ่งเพิ่มขึ้น เมื่อมอร์แกนฟรีแมนรู้สึกไม่พอใจแฟรงค์ดาลาบอนที่เขามักจะถ่ายทำฉากเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยไม่เห็นความต่างที่ชัดเจนในแต่ละ cut ซึ่งมอร์แกนฟรีแมนมองว่าการถ่ายทำฉากเดิมซ้ำๆมีแต่จะทำให้พลังการแสดงและร่างกายยิ่งอ่อนล้า อย่างเช่นในฉากที่แอนดี้เดินเข้าไปคุยกับเรดเป็นครั้งแรก ฉากนี้ฉากเดียวใช้เวลาถ่ายทำถึง 9 ชั่วโมง โดยมอร์แกนฟรีแมนต้องขว้างลูกเบสบอลซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนวันรุ่งขึ้น เขาต้องใส่อุปกรณ์ช่วยพยุงแขนมาทำงาน แฟรงค์เดลาบอนยอมรับว่าการกำกับภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตทำให้เขาค่อนข้างวิตกกังวล และรู้สึกเหมือนกำลังทำอะไรผิดพลาดในทุกๆวัน นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาไม่ประนีประนอมกับความผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อย อย่างไรก็ตาม การได้ร่วมงานกับนักแสดงมืออาชีพอย่างทิมร็อบบินและมอร์แกนฟรีแมนก็ทำให้เขาได้รับประสบการณ์อันมีค่าในฐานะผู้กำกับภาพยนตร์ แม้จะมีความตึงเครียดอยู่พอสมควร แต่การถ่ายทำก็เสร็จสิ้นตามกำหนดในเดือนสิงหาคมปี 1993 และเสร็จสิ้นทุกกระบวนการในปี 1994 พร้อมเต็มที่สำหรับการเข้าฉายรอบสื่อมวลชน ที่จะเกิดขึ้นต้นเดือนกันยายนปีนั้น Shawshank Redemption เปิดตัวพร้อมเสียงชื่นชมอย่างท่วมท้น นักวิจารณ์หลายสำนักต่างยกย่องให้เป็นหนังเกี่ยวกับคุก ที่ยอดเยี่ยมระดับเดียวกับหนังคลาสสิก อย่าง Birdman of Alcatraz และ One Flew Over the Cuckoo's Nest แม้แต่เจ้าของบทประพันธ์อย่างสตีเฟนคิงก็ยังออกมากล่าวถึง The Shawshank Redemption ว่าเป็นหนึ่งในหนังที่ดีที่สุดในบรรดาหนังที่ดัดแปลงจากนิยายของเขา น่าเสียดายที่คำชื่นชมระดับยอดเยี่ยม กลับไม่ช่วยให้ Shawshank Redemption มีอนาคตบนตารางบ็อกซ์ออฟฟิศอย่างที่ควรจะเป็น หนังเรื่องนี้เข้าฉายอย่างเป็นทางการในวันที่ 23 กันยายน ปี 1994 และทำรายได้เปิดตัวในสุดสัปดาห์นั้นไปเพียง 727,000 ดอลลาร์ จาก 33 โรงฉาย ก่อนจะเพิ่มเป็น 944 โรงฉายใน 3 สัปดาห์ต่อมา แต่กลับต้องมาเจอก้างชิ้นโตอย่าง Pulp Fiction ภาพยนตร์ที่กำลังมาแรงสุดๆ ของผู้กำกับเควินติน ทารันติโนที่เปิดตัวเป็นอันดับหนึ่งในสุดสัปดาห์นั้น ในขณะที่ The Shawshank Redemption ทำได้ดีที่สุดเพียงอันดับที่ 9 แพ้แม้กระทั่ง Forrest Gump ที่เข้าฉายมาแล้ว 15 สัปดาห์ สุดท้าย The Shawshank Redemption ก็ปิดการฉายลงอย่างเงียบๆ ด้วยรายได้ในอเมริกาเพียง 16 ล้านดอลลาร์เท่านั้น เมื่อเทียบกับทุนสร้าง 25 ล้านดอลลาร์แล้ว หนังเรื่องนี้ถือว่าล้มเหลวทางรายได้อย่างสิ้นเชิง เป็นที่รู้กันดีว่าหนังที่ล้มเหลวบนตารางบ็อกซ์ออฟฟิศโอกาสที่จะได้เข้าชิงรางวัลทางภาพยนตร์ก็แทบจะริบหรี่ลงไปด้วย โดยเฉพาะกับปี 1994 ที่มีหนังชั้นเยี่ยมเข้าฉายมากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ ไม่ว่าจะเป็น Pulp Fiction ที่มีดีกรีเป็นถึงผู้ชนะรางวัลปาล์มทองคำจากเทศกาลหนังเมืองคานส์ Forrest Gump และ The Lion King สองผู้ชนะรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากเวทีลูกโลกทองคำ Four Weddings and a Funeral ผู้ชนะรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากเวทีบาฟตาของประเทศอังกฤษ ส่วน Shawshank Redemption หลุดโผการเข้าชิงสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากเวทีใหญ่เหล่านี้ทั้งหมด ยกเว้นรางวัล Academy Award ที่ The Shawshank Redemption ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลถึง 7 สาขา รวมถึงสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยม กลายเป็นเหตุเซอร์ไพรส์ของการประกาศผู้เข้าชิงในปีนั้น ที่แม้แต่ผู้กำกับแฟรงค์ดาลาบอนก็ยังคาดไม่ถึง แม้สุดท้าย The Shawshank Redemption จะไม่ชนะรางวัลเลยแม้แต่สาขาเดียว แต่การที่ชื่อของหนังเรื่องนี้ถูกเอ่ยถึงบนเวทีออสการ์อย่างน้อยๆ 7 ครั้ง ก็มากพอแล้วที่จะช่วยให้ The Shawshank Redemption ได้กลับมามีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง
The Shawshank Redemption.
หลังได้เข้าชิงออสการ์ Castle Rock นำ Shawshank Redemption กลับมาฉายในโรงอีกครั้ง คราวนี้สามารถเก็บเงินเพิ่มในอเมริกาได้อีก 12 ล้านดอลลาร์ และทำรายได้รวมทั่วโลกเป็น 58 ล้านดอลลาร์ แม้จะเป็นรายได้ที่มากพอจะช่วยให้ Castle Rock ไม่เจ็บตัวมากนัก แต่ฮอลลีวูดก็ยังมีความเห็นว่า The Shawshank Redemption คงไม่พ้นจะต้องเป็นหนังเล็กๆอีกหนึ่งเรื่อง ที่จะถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา แต่ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นจนได้ กลางปี 1995 ม้วนวิดีโอกว่า 320,000 ก๊อปปี้ถูกกระจายไปยังร้านเช่าวิดีโอทั่วประเทศ ผลพวงจากการได้เข้าชิงออสการ์ทำให้มีผู้ชมมากมายสนใจเช่าหนังเรื่องนี้มาดู และภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว ก็เกิดปรากฏการณ์ม้วนวิดีโอชอแชงขาดตลาด เนื่องจากมีการแนะนำปากต่อปาก ว่าเป็นหนังที่ต้องหามาดูให้ได้ จนทำให้ Shawshank Redemption กลายเป็นหนังที่มียอดเช่าวิดีโอสูงที่สุดของอเมริกาในปีนั้น ปี 1997 Shawshank Redemption ถูกนำมาฉายทางเคเบิลทีวีและโทรทัศน์ และหนังก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงามอีกครั้ง จนต้องนำกลับมาออกอากาศครั้งแล้วครั้งเล่า จากการรายงานของนิตยสาร Wall Street Journal ในปี 2014 ระบุว่าตลอด 20 ปีที่ผ่านมา Warner ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Castle Rock สามารถทำรายได้จากการนำ Shawshank Redemption มาฉายทางโทรทัศน์ได้สูงถึง 100 ล้านดอลลาร์ และทำรายได้ในตลาดโฮมเอนเตอร์เทนเมนต์ได้สูงถึง 80 ล้านดอลลาร์ นอกจากนี้จากการรายงานของ Business Insider ยังระบุอีกว่า The Shawshank Redemption เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่สร้างมูลค่าสูงสุดให้กับ Warner Brothers มาจนถึงปัจจุบัน ในวันนี้เราคงสามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่า The Shawshank Redemption เป็นหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งเท่าที่เคยมีมา ยืนยันได้จากการที่ผู้ชมทั่วโลก ต่างยกให้ Shawshank Redemption เป็นหนังที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลจากการโหวตผ่านสื่อบันเทิงชั้นนำไม่ว่าจะเป็นนิตยสาร Empire สถานีวิทยุในเครือ BBC ของอังกฤษ และเว็บไซต์ imdb.com กว่า 20 ปีที่ผ่านมา The Shawshank Redemption ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมร่วมสมัยในอเมริกา สถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้กว่า 14 แห่งในแมนฟิลด์ รัฐโอไฮโอ ได้รับการอนุรักษ์ในฐานะสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของรัฐโอไฮโอ ที่ทำรายได้ราวๆ 17 ล้านดอลลาร์ต่อปี ขนมหวานและของที่ระลึกต่างๆเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ถูกนำมาวางขายให้กับนักท่องเที่ยวแต่ชิ้นที่มีคุณค่ามากที่สุดคงหนีไม่พ้นบรรดาของที่ระลึกที่ผลิตจากต้นโอ๊กชอแชงหรือต้นโอ๊กในภาพยนตร์ที่แอนดี้ฝังจดหมายฉบับสำคัญถึงเรดเอาไว้ซึ่งต่อมาต้นโอ๊กต้นนี้ก็ได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังของผู้คนอีกมากมาย ต้นโอ๊กชอแชงเคยเป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเยี่ยมชมได้หลายพันคนต่อปีจนกระทั่งถูกฟ้าผ่าในปี 2011 และล้มลงมาในเดือนกรกฎาคมปี 2016 ต่อมาซากของต้นโอ๊กต้นนี้ก็ถูกนำมาทำเป็นของที่ระลึกจาก The Shawshank Redemption เพื่อสื่อสัญลักษณ์แห่งความหวังให้กับผู้คนต่อไป แฟรงค์ ดาราบอนเคยให้สัมภาษณ์ว่ามาจนถึงวันนี้เขายังได้รับจดหมายและข้อความจากแฟนภาพยนตร์ที่เขียนมาขอบคุณดาราบอนที่สร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นมาเพราะมันช่วยพวกเขาผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิต บางคนล้มเลิกความคิดที่จะฆ่าตัวตายหลังจากที่ได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ Shawshank Redemption จึงเป็นภาพยนตร์ที่มอบกำลังใจอันล้ำค่าให้แก่พวกเขา การเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมที่สำคัญทำให้ในปี 2015 The Shawshank Redemption ได้รับการคัดเลือกจากหอสมุดแห่งสหรัฐอเมริกาให้เก็บรักษาภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้ในสำนักทะเบียนภาพยนตร์แห่งชาติเนื่องจากมีเนื้อหาที่สำคัญทั้งในแง่ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและความสุนทรีซึ่งผู้กำกับแฟรงค์ ดาราบอนได้บอกว่าคงไม่มีเกียรติยศไหนจะยิ่งใหญ่ไปกว่าการที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับการยกย่องให้เป็นส่วนหนึ่งของมรดกด้านภาพยนตร์ในประเทศของเรา